สวัสดีครับเพื่อนๆ วิวกุลวุฒิวิทิตศานต์ นักแบดมินตันวัย 21 ปี อันดับโลกได้ขยับขึ้นสู่ท็อป 10 ของโลกเป็นที่เรียบร้อย ถือว่าเป็นอันดับโลกสูงสุดในอาชีพของเขา สหพันธ์แบดมินตันโลกหรือ BWF ได้จัดอันดับคะแนนล่าสุด และประกาศอันดับโลกชายเดี่ยว ปรากฏว่า วิวกุลวุฒิรองแชมป์โลกคนปัจจุบัน ขยับขึ้นเป็นอันดับ 10 ของโลก วิวกุลวุฒิเป็นนักแบดมินตันชายคนที่ 3 ของไทย ที่ก้าวขึ้นสู่ท็อป 10 ของโลก ต่อจากซุปเปอร์แมนบุญศักดิ์พลสนะ ที่เคยขึ้นถึงมือ 4 ของโลก และ 2 ธนงศักดิ์แสนสมบูรณ์สุข ที่เคยขึ้นสูงสุดอันดับ 9 ของโลก วิวกุลวุฒิวิทิตศานต์ อยู่อันดับที่ 10 ของโลก 70,849 คะแนน ส่วน 3 อันดับแรกของโลกมีดังนี้ อันดับที่ 1 วิกเตอร์ อัลเซลเซน จากเดนมาร์ก 122,606 คะแนน อันดับ 2 เคนโตะโมโมตะ จากญี่ปุ่น 99,104 คะแนน ส่วนอันดับ 3 อันเดส แอนทอนเซน จากเดนมาร์ก 92,700 คะแนน